สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินชัดเจนเนาะ
ครับผม
ครับผม
ผู้นำเสนอมีสี่คนนะคะ
มีสี่คนครับ
ครับ
การนำเสนอของเรามีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะไม่มี PowerPoint นำเสนอใช่ไหมคะ แล้วก็มีวิดีโอสาธิตให้คณะกรรมการดูณเวลานำเสนอไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะก็คือสาบรรยายใช่ไหมคะ อธิบายแล้วก็สาธิตการใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
ทีนี้เนี่ย ตอนที่หนูอะสาธิตนะคะสาธิตเครื่องอะค่ะมันจะเห็นไม่ชัดถ้าเกิดว่ามันไม่มีอีกกล้องหนึ่ง
มีอีกกล้องหนึ่งครับผม
อ๋อเข้ามาหรือยังเอ่ย
เดี๋ยวสลับกล้องได้ครับ
เดี๋ยวจะมีแอดมินขยับกล้องให้ครับผม
อ๋อใช้กล้องนี้กล้องเดียวนั่นแหละใช่ไหมคะ
ครับ
ใช้สองกล้องครับผม
ให้เข้าได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสมมุติว่าเข้ามาในช่วงที่มีการจับเวลาอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ไม่เสียเวลาหนูเนาะบางทีหนูอาจจะกำลังสาธิตอยู่แล้วกว่าจะเข้ามาก็ให้เข้ามาตอนที่ตอนเนี้ยยังเดี๋ยวถ้าหนูพร้อมก็จะได้นับเวลาเนาะ
ใช้ ใช้ account เดียวครับผม
อ๋อ
ใช้ account เดียวแต่ว่ามีสองกล้องครับ
อ่ะโอเค โอเคค่ะงั้นตอนนี้พร้อมหรือยังคะจะจับเวลาแล้ว ในเวลา 20 นาทีเนาะนะคะ
พร้อมครับ
20 นาทีก็ให้เผื่อให้ได้คณะกรรมการได้ซักถามแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเราด้วยนะคะ พร้อมเริ่มได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา ทีม A09 นะครับสมาชิกในหนึ่ง นายธนาพลแดงน้อยครับผม
สวัสดีครับ
สองนายวรพงษ์ชัยกันครับ สาม นางสาว หมี่เดินมาเยอะครับผม และผมนะครับนายอาเบดบัวดอกตุมครับผม พวกเรามาจากวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรอุตสาหกรรมสมัยใหม่ครับ ครับในปัจจุบันนะครับ ผู้คนหันมา ทานผักที่ตนเองปลูกกันมากขึ้นครับผมเนื่องจาก ต้องการความมั่นใจว่าผักที่ทานเข้าไปนั้น ปลอดสารพิษ100%ครับผม และ ยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันในครัวเรือนและที่สำคัญนะครับยังเป็นการเพิ่มรายได้ในครัวเรือนนั้นๆด้วยครับผม และการปลูกผักที่คนส่วนใหญ่เลือกนะครับ ก็จะเป็นการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะครับ การปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกจะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆครับผม ก็คือการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำวน และการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะ เลือกการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่ง เนื่องจากหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ได้ง่าย อุปกรณ์มีราคาถูกและก็ มีการดูแลที่ง่ายครับผม แต่ การปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนั้น จะมี ต้นพืชนะครับจะไม่ได้รับอากาศ ทำให้การเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับช้ากว่า ไฮโดรโปนิกแบบน้ำวนครับผม พวกเราจึงมีแนวคิดที่ จะทำชุด ปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบเติมอากาศอัตโนมัติครับ เพื่อที่จะได้ ประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตของพืช เท่ากับการปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำวน แต่ ต้นทุน และการดูแล แบบน้ำนิ่งครับผม
Hello everyone, we come from Chiang Mai Polytechnic College. Today we will present a still water hydroponic planting kit with an automatic aeration type. This research has the objective, the first, to design and build a still water hydroponic planting kit with an automatic aeration type. The second, to assess the opinion of a still water hydroponic planting kit with an automatic aeration type. And the third, test and of office ขออภัยค่ะ efficiency of a hydroponic planting kit with an automatic aeration type.
ครับต่อไปผมก็จะมาอธิบายและแนะนำอุปกรณ์ของชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบเติมอากาศอัตโนมัติครับ โดยจะแบ่งหลักการทำงานเป็น2ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือส่วนของชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบเติมอากาศอัตโนมัติ โดยเราจะใช้กล่องโฟมในการปลูกนะครับ ด้านในกล่องโฟมก็จะมียางลมและท่อลม ใช้สำหรับเติมลมเพื่อปรับระดับน้ำให้กับพืชครับ และจะมีลูกลอยไว้ควบคุมระดับน้ำครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของกล่องควบคุมการทำงานของชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบเติมอากาศอัตโนมัตินะครับ โดยจะมีฟิวส์และสวิตช์เปิดปิดครับ เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรครับ ด้านในกล่องก็จะมี timer อยู่ 2 ตัวครับ timer ตัวที่ 1 ก็จะไว้ควบคุมการทำงานของปั๊มลมครับ timer ตัวที่ 2 ก็จะใช้ควบคุมครับ และจะมี switching ตัวแปลงไฟจาก 220 โวลต์เป็น 12 โวลต์ เพื่อจ่ายไฟให้กับ solenoid valve ทำงานครับผม ด้านนอกก็จะมีปั๊มลม 10 วัตต์ ใช้สำหรับเพิ่มระดับน้ำให้กับพืชครับผม และ solenoid valve ครับ ใช้สำหรับปล่อยลมเพื่อให้พืชได้รับอากาศครับผม
โอเคนะครับในส่วนต่อไปนะครับผมจะทำการสาธิตให้ท่านคณะกรรมการได้รับชมนะครับว่าระบบชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบเติมอากาศอัตโนมัติของเราทำงานอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะทำการวัดช่องว่างระหว่างน้ำให้ดูก่อนนะครับ ช่องว่างนะครับ ระหว่างน้ำกับพืชนะครับ จะอยู่ถ้าเติมลมเข้าไปเต็มระบบแล้วนะครับ ช่องว่างจะเหลืออยู่ที่ประมาณ2 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งจะทำให้พืชได้รับอากาศ พืชได้รับสารอาหารจากน้ำปุ๋ยนะครับ เต็มอย่างเต็มที่นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการปล่อยลมออกจากระบบให้ดูนะครับ timer ตัวที่1นะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ควบคุมการทำงานของปั๊มลมนะครับ เพื่อทำการปล่อยลมเข้านะครับ ส่วน timer ตัวที่2นะครับ ใช้ควบคุมการทำงานของ solenoid valve นะครับ เพื่อปล่อยลมออกจากระบบเพื่อปรับปริมาณน้ำนะครับ ระหว่างระยะเวลาในการปล่อยลมออกจากระบบนะครับ ใช้เวลาตั้งแต่น้ำเต็มนะครับ จนลดลงไปจนลมออกหมดนะครับ ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 30 วินาทีนะครับ เมื่อเราปล่อยลมออกจากระบบจนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่ามันจะเหลือช่องว่างอยู่ที่ประมาณ 5 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งช่องว่าง 5 เซนติเมตรนะครับ มันจะทำให้พืชได้รับอากาศเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับผมจะ สรุปผลการออกแบบและการสร้างชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบเติมอากาศอัตโนมัตินะครับ ก่อนที่เรา เมื่อเราได้ทำการสร้างชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบเติมอากาศอัตโนมัตินี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราได้ทำการให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ได้ วิเคราะห์ความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับชุดปลูกผักของเรานะครับ ซึ่งความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ออกมาอยู่ในระดับดีมาก หรือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.62 เลยทีเดียวครับ เมื่อเราได้ทำการให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ความคิดเห็นแล้วนะครับ เราได้นำชุดปลูกผักของเรานะครับนำไปทดลองใช้จริงโดยที่ เราเอาชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ ปลูกเทียบกับชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบธรรมดานะครับ จากตารางการทดลองนะครับจากตารางผลการทดลองนะครับ จะเห็นได้ว่าชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบเติมอากาศของเรานะครับ จะช่วยให้พืช เจริญเติบโตได้รวดเร็ว และดีกว่าชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบธรรมดานะครับ โดยวัดจาก 1 ความสูงของลำต้นนะครับ 2 ขนาดจำนวนของใบนะครับ 3 ขนาดของพุ่มนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ จะสามารถช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้รวดเร็วกว่าชุดปลูกผักแบบธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วนี่คือ สรุปผลการทดลองของพวกเราครับ
ครับสำหรับ การเผยแพร่นะครับ พวกเราได้นำไปเผยแพร่ให้ประชาชนและชุมชนที่สนใจครับผม เช่นคุณลลชานะครับ คุณลลชาได้นำชุดอุปกรณ์ของเรานี้นะครับ ไป ทำการปลูกพืชไว้ตรงระเบียงบ้านของคุณลลชาครับผม และชุมชนที่พวกเรานำไปเผยแพร่ก็คือ ชุมชนบ้านแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับผม โดยได้รับผลตอบรับที่ดีจนถึงขั้นดีที่สุดเลยครับ ครับสำหรับต้นทุนและการจัดจำหน่ายนะครับ ต้นทุนของพวกเรานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1,450 บาทครับผม ส่วนการจัดจำหน่ายนะครับ ถ้าเกิดซื้อเฉพาะตัวควบคุมนะครับ พวกเราจะ จำหน่ายในราคา 1,900 บาทครับผม แต่ถ้าเกิดท่านใดสนใจจริงๆ พวกเรามีบริการติดตั้ง ให้แบบ full option ครับผม ก็คือจะได้ชุดนี้ เป็นจำนวน 20 กล่องครับผม และ จะมีการผสมปุ๋ยให้ด้วยนะครับในครั้งแรกครับผม โดยพวกเราจะคิดราคาอยู่ที่ 3,500 บาทครับผม ครับสำหรับกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญคณะกรรมการสอบถาม
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมสอบถามเลยดินะครับ ที่ผมลองดูการอภิปรายผลเนี่ยนะครับ ที่จากที่เราเอาเข้ามาเนี่ยจากดรธรรมศักดิ์ทองเกตที่เขาบอกว่าการปลูก ผักไฮโดรน้ำนิ่งกับน้ำนิ่งแบบเติม ออกซิเจนเนี่ยนะครับเขาก็สรุปออกมาได้ดีคือที่เราทำเนี่ยคือมันจะเติบโตดีกว่า ของอาจารย์ธรรมศักดิ์เนี่ยเขาใช้อุปกรณ์เหมือนเราไหม ที่เขาเปรียบเทียบมาจากงานวิจัยที่เราค้นคว้ามันเขาใช้อุปกรณ์แบบเราในการทดลองไหมครับ หรือว่าชุดนี้เราเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอง แต่ใช้ทฤษฎีของอาจารย์เข้ามาใช้
ในส่วนของ ในส่วนนี้นะครับ อุปกรณ์ใกล้เคียงกันครับผม แล้วก็พวกเราจะ นำทฤษฎีของอาจารย์มาใช้และการควบคุมนะครับ การควบคุมนี้เราคิดขึ้นมา เราช่วยกันคิดขึ้นมาครับผม โดยของอาจารย์นะครับจะไม่มีการเพิ่มหรือ เพิ่มอากาศเพื่อที่จะเพิ่ม ระดับน้ำครับผม เพราะฉะนั้นของอาจารย์จะเป็นการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งแบบธรรมดา ซึ่ง จะทำให้พืชนะครับ ไม่ได้รับอากาศครับผม จึงมีการ
แต่ ครับ
เจริญเติบโตที่ช้ากว่าของเราครับ
แต่ของอาจารย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบไปเห็นเลยนะครับ ว่าแบบเติมอากาศดีกว่านะครับ ผมก็เลยสงสัยว่า สิ่งที่เราเอาจากทฤษฎีของอาจารย์เข้ามาเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับ ว่าอาจารย์เขาเนี่ยได้ใช้อุปกรณ์ของเราไหมบางทีก็อาจจะใช้ระบบอื่น แต่เราอาจจะมีการคิดในตัวของเราขึ้นมาเองเนี่ยนะครับ ใกล้เคียงของเขาระบบการทำงานของเขาเนี่ย มันจึงทำให้ผลการทดลองเนี่ยเหมือนกับของอาจารย์ นะครับ อันนี้ผมก็เลยถามดูนะครับ เพราะว่าเราพูดถึงชุดใช่ไหมเพราะเราทำชุด นะครับ
ใช่ครับผม
มันก็เลยจะตอบโจทย์กับสิ่งที่นักเรียนทำออกมาก็เลยถามนักเรียนดูครับ
ขอบคุณครับ
ครูถามนิดนึงค่ะ ครูถามนิดนึงนะคะได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินครับผม
เมื่อสักครู่ตอนต้นเธอบอกว่าการปลูกผัก แบบไฮโดรบอกเนี่ยค่ะเขาเรียกไฮโดรบอกใช่ไหมคะ เขาปลูกในกล่องมันจะไม่มีสารพิษ
ครับผม
ลดสารพิษแต่ประเทศไทยนะที่ดินเยอะค่ะ เราปลูกในกระถางก็ได้แล้วยังกระปุ๋ยเนี่ย ทุกคนบอกว่า ต้องเป็นอินทรีย์แต่ของเราก็ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ใช้ใช่ไหมคะผสมใส่ลงไปในน้ำ
อินทรีย์ในรูปไฮโดร
ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
อินทรีย์ในรูปไฮโดร ใช่ใช่
ปุ๋ย A ปุ๋ย B คุณนะคะเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะอ่าค่ะมันก็เป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์เป็นเคมีนั่นแหละค่ะ
ใช่ครับ
เป็นอินทรีย์
ครูก็เลยจะบอกว่าเออไม่ว่าผักอันไหนนั่นแหละค่ะไม่ว่าปลูกที่ดินหรือปลูกไม่ดิน ปลูกในน้ำมันก็ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ช่วยถ้าเราไม่ได้ฉีดยาหรือฉีดยาในระยะที่ปลอดภัยนะคะ เราเรียกว่าการปลูกพืชแบบปลอดภัย คือกินได้หมดละค่ะ ถ้าหลีกเลี่ยงการใช้ยา มันก็เป็นปลูกพืชปลอดภัย อย่าไปโทษปุ๋ย วิทยาศาสตร์ค่ะว่ามันจะตกค้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไป present เนี่ยเราจะบอกว่าอย่าบอกว่า
อ๋อเขากำลังแนะ
พืชที่ปลูกแบบ ในน้ำเนี่ยค่ะมันจะปลอดภัย มันก็มีส่วนหนึ่งที่ตกค้างมาจากปุ๋ยแต่มันไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเท่านั้นเอง
ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับผม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวทีมพวกผมจะเอาคำแนะนำนี้ไปปรับปรุง ในส่วนนี้อีกทีครับผม
ค่ะ สำหรับครูก็ขอให้ข้อเสนอแนะแล้วกันเนาะเผื่อว่าเราได้ไปต่อระดับชาตินะคะก็จะได้มีการปรับปรุงเนาะทีนี้ครูเห็นกล่องตรงเนี้ยค่ะ อันนี้แค่เป็นชุดสาธิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
กล่อง อ่าหนูได้ ทดสอบไหมว่าถ้าเราใช้ ขนาดกล่องที่แตกต่างกัน แสดงว่าปริมาณน้ำมันก็จะแตกต่างกันถูกไหมคะ
ถูกครับ
อากาศมันก็จะแตกต่างกันถูกไหมคะอันนี้ได้ทดสอบไหมคะ
ถูกครับ อ่า
หรือว่าใช้กล่องนี้กล่องเดียว
ทดสอบครับ
แค่นั้นไม่ได้ทดสอบไม่ได้หาว่าเฮ้ยถ้ามันกล่องเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ปริมาณน้ำมันแตกต่างกว่านี้เนี่ยมันมีผลไหม มันมีผลกับการเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนไหม ได้ทดสอบไหมคะ
ตอบเลยตอบเลย
ได้ทดสอบครับผม
ทดสอบตรงไหนคะเผอิญในผลการทดลองครูก็ไม่เห็นนะคะ
อ๋อ
เพิ่มจำนวนกล่อง เพิ่มจำนวนกล่อง
ในส่วนนี้นะครับเพราะว่าการทดลองของกล่องพวกผมเนี่ยครับกล่องที่ใช้นะครับจะเป็นขนาดเดียวกันนะครับจะเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าการทดลองของผมจะเป็นการทดลองโดยที่ ใช้ชุดควบคุมชุดเดียวครับแต่ว่าเพิ่มจำนวนกล่องขึ้นไปเรื่อยๆครับว่า สามารถใช้ได้ต่อหนึ่งชุดนะครับสามารถใช้ได้สูงสุดถึง20กล่องเลยนะครับต่อชุดควบคุมหนึ่งชุดนะครับ
อ่า โอเคเข้าใจละนะคะว่าหนูตัวควบคุมของหนูเนี่ยนะคะตัวแปรควบคุมของหนูเนี่ยเนาะก็คือ ไม่ได้เป็นกล่องละ เพราะว่าใช้ขนาดกล่องเดียว ใช่ไหมคะ ไม่ได้มีผลเลยอย่างเงี้ยเพราะจริงๆตามหลักเนาะถ้าเราทดสอบเนาะมันจะต้องตรงนี้ด้วยเพราะว่าอย่างกล่องเนี้ย มีกี่ต้นคะเนี่ยในระบุตรงนี้มันไม่ได้ระบุเนาะหนูระบุแค่ว่าขอดูข้างบนหน่อยค่ะ ผลละครั้งที่หนึ่งจำนวนครั้งที่ทดสอบทดสอบอะไร แล้วผลการทดสอบหนูใช้เครื่องหมายถูกไม่ได้นะคะ เพราะคำว่าเครื่องหมายถูกเนี่ย มันใช้เป็นการผลการทดลองไม่ได้ นะคะเพราะ นอกจากว่าหนูจะมีบรรยายใต้ภาพถูก หมายถึง ผิดหมายถึงเหมือนกับเครื่องหมายบวกอะค่ะถ้าบวกหนึ่งนั่นหมายความว่า พอใช้สมมุติเนาะ บวกสามอย่างเงี้ยบวกสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ต้องระบุนิดนึงเพราะว่าเครื่องหมายอย่างเงี้ยคือผลการทดสอบถูกถูกถูกเครื่องหมายถูกอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะแล้วก็แปลผลคือผ่าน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  คำว่าผ่านนี่คือผ่านอะไร เนาะควรจะอธิบายให้ชัดเจนถ้าเราได้ไปต่อระดับชาติตรงนี้สำคัญมากเลยคือผลการทดลองนะคะก็คือเราเครื่องถึงแม้ว่าเครื่องเนี้ยอาจจะเป็นชุดสาธิตหรือว่าใช้จริงก็ตามใช่ไหมคะมันจะต้องมีผลเพื่อถ้าครูจะต้องซื้อไปอ่ะเนาะครูก็ต้องแบบจะปลูกได้แค่ สี่ช่องหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูมีแค่เซตนี้ถูกไหมคะเนาะก็ฝากไว้นิดนึงนะคะเผื่อว่าเราจะไปปรับให้มันดีขึ้นนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะ มีข้อสักถามที่จะแบบส่งให้กรรมการให้ข้อเสนอแนะอะไรมีอีกไหมคะ
ได้ขอบคุณ
ไม่มีแล้วครับขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ
อ่า ค่ะไม่มีแล้วก็ขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ